สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ครับผมก็จะมีแผนในสไตล์ Quick Counter นะที่มาด้วยระบบ สี่ สาม สาม นะ ก็จะเป็นสไตล์เออไล่ pressing แล้วก็ดักบอลแล้วโต้กลับรวดเร็วฉับพลันนะวิ่งเป็นหน้ากระดานแน่นอนนะ โอเคให้เพื่อการเสียเวลาเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า คิดจะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ โอเคฮะโดย base team setting ที่เราจะใช้ก็จะเป็นของทีมอาร์เซนอลนะ ก็มาที่ยุโรปแล้วก็ลีกอังกฤษ แล้วก็มาที่ทีมสโมสรอาร์เซนอล หลังจากนั้นฮะเราก็ไปเรียกแผน default formation นะ มันก็จะได้ออกมาเป็นแผน สี่ สาม สาม นี่แล้วก็เรียกค่าเริ่มต้นเลย นี่ฮะมันก็จะออกมาเป็น สี่ สาม สาม ในส่วนสไตล์โค้ชนะที่ผมจะเรียกใช้ก็จะเป็นสไตล์ Quick Counter นะ ในที่นี้ผมใช้เป็นโจเซ่มูรินโญ่เลยนะ นี่ โอเค แล้วก็อย่าลืมมาเปลี่ยนเป็นสไตล์ Quick Counter ด้วย หลังจากที่เราเรียกโค้ชแล้วก็แผนอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ต่อมาก็จะเป็นการจัดตัวผู้เล่นนะ เออผมก็จะเริ่มจัดจากเออเซตเกมรับก่อนเลย เริ่มจากผู้รักษาประตูนะ ในสไตล์ Quick Counter ฮะแน่นอนนะ ก็จะเป็นพวกสไตล์ Attacking Goalkeeper นะในที่นี้นะ ผมก็จะเรียกตัวที่มัน เออฟิตฟิตหน่อยแล้วกันนะ ฟอร์มดีหน่อย เอาคนนี้แล้วกันนะ นั่นคือไมค์เมยองนะ นี่ตอนนี้ก็เป็นฟอร์ม A นะ ก็ถือว่าเอาเรื่องจัดเลยนะ ในส่วนของคู่เซนเตอร์ฮะ ผมก็จะใช้เป็นเออใครดีล่ะ เดี๋ยวขอหาก่อนนะ มันก็หลายคนเยอะเกินนะนะ อืม อ่ะใช้เป็นคนนี้แล้วกันนะ นี่นั่นคือเบนจามินปาวานะ ก็จะยืนคู่กับเออ The Destroyer เลย อ่ะ เริ่มจากผู้รักษาประตูฮะ ผู้รักษาประตูไมค์เมยองฮะ ก็จะเป็นผู้รักษาประตูตัวรุกนะ ก็จะเป็นพวกสไตล์ออกมาตัดเกมได้ดีนะ ถ้าเวลาโดนแทงทะลุช่องหรือว่าอะไรพวกเนี้ย มันก็จะเหมาะกับพวกสไตล์เอ่อ Quick Counter เลย ในส่วนของคู่เซนเตอร์ฮะ คู่เซนเตอร์ก็จะเป็นดาโยบุกาโน่ฮะ The Destroyer แล้วก็วิวอัพเบนจามินปาวานะ นี่ ในส่วนแบ็กซ้ายฮะ ก็จะเป็นคูคูเรย่านะ ก็จะเป็นฟูลแบ็กตัวรุกเลย แล้วก็ในส่วนแบ็กขวานะ มันก็มี สอง สไตล์ให้เรียกก็คือสไตล์แรกก็คือ attacking fullback นะ สไตล์ที่ สอง ก็จะเป็นสไตล์ fullback ตัวปิดสกอร์นะ ในที่นี้ผมใช้เป็นโจชัวคิมิกนะ ก็จะเป็นแบ็กหุบเข้าในเติมเข้าไปยิงก็ได้นะ นี่โจชัวคิมิกก็จะเป็นฟูลแบ็กตัวปิดสกอร์ อ่าประมาณนี้นะ ในส่วนเซตกองกลาง สาม ตัวนะ ผมก็จะใช้เป็นเอ่อ box to box แล้วก็ off style หนึ่งคนนะ แล้วก็จะใส่หา hole player มาใส่ หนึ่ง คน เดี๋ยวขอจัดทีเดียวเลยแล้วกันนะ ขอหานักเตะก่อนแป๊บหนึ่งอยู่ไหน โอเคเห็นแล้วฮะ นี่บรูโน่ แฟร์นันเดส เอาร่างการ์ดเขียวแล้วกันนะ มายืนตรงตำแหน่งของ ซี เอ็ม แล้วก็นักเตะ off style หนึ่งคน นี่ อ่ะ เรามาดู box to box คนนี้ก็จะเป็น box to box ที่ตรงตามตำแหน่งเลยนะ สไตล์ box to box สายลับนะ แล้วก็ ซี เอ็ม ตรงนี้ก็จะเป็น hole player ผมใช้เป็นบรูโน่ แฟร์นันเดสนะ ก็สามารถเล่นได้นะ ก็ยังแสดงผลอยู่ ในส่วนของเอ่อเควินเดอบรอยน์ เควินเดอบรอยน์ร่างนี้ก็จะเป็น Creative Playmaker นะ แต่ว่าพอเราจับมายืนตำแหน่ง ซี เอ็ม ตรงนี้มันก็จะเป็นเอ่อ off style นะ ก็จะใส่เรื่องพวกค่าพลังการจ่ายบอลนะ แต่ว่าพวกสไตล์การเล่นมันก็จะหายไป มันก็จะเป็น off style นะในที่นี้ อ่า ประมาณนี้นะสำหรับเซตกองกลาง ต่อมาฮะเซตเกมรุก เซตเกมรุกทั้งสามตัวนี้นะ มันก็จะมีอะไรที่แปลกใหม่นิดนึงนะในสไตล์ quick counter ผมนะ ก็เอ่อทางปีกขวาจะใช้เป็นจามาโมเซล่านะ ก็จะเป็นสไตล์ Creative Playmaker เลยคนนี้ แล้วก็ในส่วนกองหน้า มันก็มีให้ใช้เรียกหลายคนเลยนะ เออถ้าเอาแบบง่ายๆถ้าไม่คิดอะไรมากก็ goal poacher เลย อ่ะ ในส่วนปีกขวาก็จะเป็นเอมโบโมปีกมากมายผลงาน ในส่วนกองหน้าจะใช้ใครดีล่ะ มันก็มีหลายสไตล์ให้เรียกนะ เดี๋ยวผมก็จะแนะนำสักหนึ่งคนแล้วกัน อ่ะเอาคนนี้ให้ตัวฟรีเลยนี่คือเอ็มบัปเป้ อ่ะ มาดูจามาโมเซล่าก่อนนะ ก็จะเป็นสไตล์ Creative Playmaker นะ ตัวทำเกม เวลาทำชิ่งหนึ่งสองยกข้ามหัวเนี่ย ตัวพวกนี้สำคัญมากนะ Creative เพราะว่ามันจะวางบอลดีมาก ในส่วนกองหน้าฮะก็จะเป็น Goal Poacher หรือว่านักล่าดักยิงนะ ในที่นี้ผมใช้เป็นเอ็มบัปเป้นะ นี่เลย ตามนี้นะก็เป็นตัวฟรี speed ดีมากเลย ก็หาตัวที่มีความเร็วหน่อยแล้วกันนะ แล้วก็ปีกขวาจะเป็นเอมเบโมนะ ก็จะเป็นสไตล์ปีกมากมายผลงานก็ตามตรงตำแหน่งเลย อ่า ประมาณนี้นะสำหรับการจัดตัวผู้เล่น แล้วต่อมาฮะในเรื่องการ setting นะ ผมก็จะเปิดดักล้ำหน้าไว้นะ ถ้าไม่เปิดนี่เจ๊แน่นอนนะในสไตล์เออ quick counter นะ โดนแทงทะลุช่องเละแน่นอน แล้วก็พวกลูกเตะมุมก็แล้วแต่ความถนัดเลย แล้วก็ tactic coach ผมก็จะใส่ยืนไม่หลุดตำแหน่งนะสองเซนเตอร์ไว้นั่นคือไดโยบุกาโน่แล้วก็เบนจามินปาวา ทั้งสองคนนี้ไว้ประมาณนี้ ในส่วนแท็กติกที่เหลือก็แล้วแต่หน้างานนะ ถ้าไปเจอพวกเปิดหม่งก็ใช้แท็กติกประกบนะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับแท็กติก โอเคฮะหลังจากที่เราจัดตัวผู้เล่นแล้วก็แผนแล้วก็แท็กติกอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นหน้างานนะ เราก็ไปดูกันเลยดีกว่า โอเคฮะเริ่มเกม ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมด พี วี พี เรียบร้อยแล้วนะ นี่ฮะรูปแบบการขึ้นเกมนะ ค่อยๆต่อบอลหาช่องไปเรื่อยนะ ใจเย็นๆนะ ถ้าเราไปใจร้อนใส่สไตล์ quick counter รับรองเจ๊งแน่นอนนะ เพราะว่านักเตะมันจะวิ่งขึ้นหน้านะ มันจะไม่ลงมาต่อบอลนะ เหมือนสไตล์ position game วันนี้ก็เจอคู่ต่อสู้นะ ใช้แผนเออเปิดโหม่งนะ ไม่รู้จะกันได้หรือเปล่านะ เพราะว่า เขาว่าเปิดโหม่งแน่ๆนะกองหน้าเขาสูง สอง เมตรกว่าทั้งสองคนเลยนะ ก็จะเป็นตัว standard ก็น่าอันตรายอยู่ โอเคครับบอลอยู่ที่คูคูเรยา จามูเซล่าฮะเข้ากลางมาบูโน่แฟนเดส เควินบอยค่อยๆต่อหาช่องไปเรื่อยปึ๊บปึ๊บทำชิ่งหนึ่งสองใบเห็นตัววิ่งค่อยจ่าย ออกข้างมาฮะคูคูเรยา บูโน่แฟนเดสถูกโรดี้ตัดได้ ยกมาลูกนี้ อือหือ เห็นชื่อกองหน้าทีมเขาก็แทบจะร้องลั่นแล้วนะ อือหือ ปล่อย ปล่อยให้เปิดโหม่งไม่ได้จริงๆฮะโอเคครับบอลอยู่ที่คิริยาเอ็มเปเป้เรียบร้อยฮะลูกนี้ นี่ฮะ ประมาณนี้นะ ในส่วนของเกมรุกก็พยายามต่อช่องนะ ถ้าเราทำชิ่งหนึ่งสองปุ๊บสังเกตกองหน้า goal poacher ถ้าทำท่าวิ่งเราก็กดแทงให้เลยนะ เออ แต่ว่าไม่ใช่ปุ๊บทำชิ่งหนึ่งสองปุ๊บแล้วแทงในกองหน้ามันวิ่งไม่ทันเราต้องรอ timing กองหน้าเราด้วยนะไอจุดนี้ก็สำคัญมากเลย อ้าวอย่าอย่าเพิ่งกระตุกนะอย่าเพิ่งกระตุกแหมเนี่ยช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ขนาดใช้ Wi-Fi ยังกระตุกนะ โอเคครับบอลอยู่ที่จามามูเซล่าฮะ ค่อยๆต่อบอลขึ้นไปเรื่อยใจเย็นนะ บางคนไปใจร้อนเนี่ยไปไล่ pressing นะ มันต้องดูสไตล์การเล่นด้วยนะ ถ้าบางคนไปเจอพวกสไตล์เออเอาไว position game เนี่ยสไตล์พวกเนี้ย quick counter มันกินหมดอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันชนะทางนะ แต่ว่าถ้า quick counter ไปเจอพวก long ball กับเออ long ball counter เนี่ยรับรองเจ๊งแน่นอนนะ โดนยกข้ามหัวเละๆแน่นอนนะ ดังนั้นก็ค่อยใจเย็นต่อบอลไปเรื่อยนะ อืม ตอนนี้บอลก็อยู่ที่เควินบอยเนี่ยหาช่องไปเรื่อยนะ นี่ ออกข้างมามันก็จะมีตัววิ่ง เพียงแค่เราต้องรอ timing เท่านั้นนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปไม่ได้ก็วนสักหนึ่งที ยัดเข้ากลางมา นี่ฮะปึ๊บปึ๊บแหมลูกนี้ไม่ได้ อ้าวดักคืนฮะ บอลอยู่ที่เควินบอย นี่ บูโน่แฟนเดสพยายามทำชิ่งปึ๊บปึ๊บอืมลูกนี้เกือบได้ฮะติดโทนี่ดำ นี่เราก็ไล่ press ไป ถ้าจังหวะไหนมัน press ได้เราก็ press นะ ไม่ใช่ไป press แบบ full game นะต้องคำนึงถึง stamina ทีมเราด้วยนะ อืมแทงมาลูกนี้คียันเอ็มเป้ลูกนี้ติดเซฟอะ แหมเกือบได้ลุ้นฮะลูกนี้ ก็ประมาณนี้นะเกมรุกนะ พยายามทำชิ่งหนึ่งสองเยอะๆนะ ถ้าเราไม่ขยับหรือทำชิ่งเลย มันก็จะเจาะยากหน่อยนะ ถ้าไปเจอพวกโซนเกมรับ อ่ะลูกเตะมุมก็สุดท้ายสุดมัน นะช่วงนี้ก็เปิดโหม่งยากเหลือเกิน เปิดมาลูกนี้แหมเกือบเข้าหัวฮะ บอลอยู่ที่เดเย่ด็อกบา ยกมาลูกนี้ ดักกินสบายฮะ อืมอืมสบายตรงไหน โอเคสวย ออกข้างมาให้เอเบอร์โม อืมเจอเพชรคืนนะดิมาโก้ บูโน่แฟนเดสยกมาลูกนี้ แหมไม่ถึงฮะ ไล่เพชรสวย แหมแต่ว่าไม่ทันฮะ บอลถูกเราออกไปฮะเสียไปลูกทุ่ม โอเคฮะทุ่มมามิคาเอล อยากเข้ากลางมาดักได้สวย แทงมาลูกนี้พยายามทำที่หนึ่งสองเยอะๆ ปึ๊บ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 แบบนี้ก็เรียบร้อย ล้ำหน้าหรือเปล่าแหมตกใจนะช่วงนี้นะไว้ใจไม่ได้นะยิงปึ๊บต้องมาลุ้นอีกว่าล้ำหน้าหรือเปล่านะ โอเคเราก็ขึ้นนำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์ ประมาณนี้นะรูปแบบเกมรุก บอลอยู่ที่โทนี่ดำยกมาลูกนี้อืมยกออกไปเลยฮะ บูโน่แฟร์นันเดสนะจะเป็นคนทุ่ม ก่อนทุ่มเราก็ต้องใจเย็นนะถ้าเราไปกดทุ่มก่อนแล้วโดนดักบอลนี่ร้องอีกนะ บอลอยู่ที่จามามูเซล่าฮะ ค่อยๆ ไป
Two added minutes has been indicated.
ทด เวลาสองทีบอลอยู่ที่คูคูเรย่า ก็จะขอ cut back หรือเปิดมงก็ได้นะลูกนี้แหมไม่ได้ฮะ อืมบอลอยู่ที่โรดี้ แล้วก็จบครึ่งแรกไปฮะทีมเราก็ยังนำอยู่นะสองประตูต่อศูนย์ โอเคฮะมาดูครึ่งที่สองกันต่อฮะก็เล่นเหมือนเดิมนะ บอลอยู่ที่มิเคล แหมแทงลูกนี้แรงเกินไปฮะจะให้ดิมาเรีย โจชัวคิมมิกฮะได้ทุ่มทุ่มมาที่เบนจามินปาวา ยัดเข้ากลางมา บูโน่แฟนเดส จะมามูเซล่ารอดึงจังหวะหนึ่งทีแหมลูกนี้เจอเพสเร็วฮะ บอลอยู่ที่คูคูเรย่าแทงมาลูกนี้ให้จะมามูเซล่า ตบ cut back ไปได้ให้เจอ press เร็ว ยังดักได้สวยอยู่ตบมาลูกนี้บูโน่แฟนเดสแหมเสียจังหวะอ้าวยังได้อยู่ลูกนี้ขอสับหน่อยแล้วกันยังติดเซฟฮะ บอลอยู่ที่เอเมโมแหม ดีมาโกรฮะอยากเข้ากลางมาดักได้สวย เควินบอย บูโน่แฟนเดสออกข้างมาคูคูเรย่าทำชิ่งหนึ่งสอง ปึ๊บปึ๊บผ่านตัวจ่ายมาเควินเดบอยลูกนี้ยังติดเซฟอีกฮะ ไม่เอาเรื่องนะ รู้สึกว่าช่วงนี้ยิงยากนี่เกิดนั้นตั้งแต่อัพ patch มานะ ไอ้ลูกที่เคยทำได้อย่างนี้ไม่ค่อยได้แล้วนะอ่าโอเคฮะเราได้เป็น ลูกตีมุมนะเราขอใช้สูตรนิดนึงแหมเท้าซ้ายเอมโมแล้วกันนะ ขอเปิดโค้งๆเข้าไปหน่อยแล้วกัน อ่ะประมาณ ว่าไหนดีอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะ แหมช่วงนี้สูตรไหนก็รู้สึกว่าใช้ยากเหลือเกินนะลูกโหม่งนะ อ่ะเปิดมาโค้งๆลูกนี้ฮะ เปิดมาลูกนี้โอ้ยออกไปเลยฮะแทบไม่ได้ลุ้นนะ แต่เปิดมาฮะดอนลูมา อืมเป็นเกมโอกาสบอลอยู่ที่ดิมาเรีย แย่แล้วครับแบบนี้โอ้ยเจอเปิดโหม่งแน่นอนเปิดมาลูกนี้ยังเคลียร์ออกมาได้ บอลอยู่ที่คูคูเรย่า
The attendance for this match was sixty thousand three hundred thirty-two.
อย่าเข้า กลางบอลบูโน่แฟนเดส ไม่ได้ อืมตัดสวยโอ้ยเจอตัดอีกแล้วฮะ อืมสับลูกนี้ บอลเข้ามือไม้ไม่ยอง ออกข้างมาโจโจเคมิก มาแล้วฮะเอมเบโมเอมเบโม ตบคัดแหมลูกนี้ไม่สวยเท่าไหร่นะ แล้วเป็นเกมโต้กลับมาอยู่ที่ดิมาโกรฮะ ดักได้สวยโจโชคิมิกแหมเจอดิมาเรียแย่งคืน ดูท่าทางแล้วเขาน่าจะเปิดโหม่งแน่ๆฮะดูทรงโอ้โหต้องเอาให้อยู่ฮะ อืมดักสวย บอลอยู่ที่เบนจามินปาวายัดเข้ากลางมาให้บูโน่แฟนเดส เอ็มบัปเป้จะมาโมเซล่าลองจะบัดนิดนึงออกข้างมา ลูกนี้ปึ๊บปึ๊บตบคัดอืมเกือบถึง และเป็นเกมโต้กลับมาอยู่ที่ดิมาโก้ โอ้ยร้องแล้วครับแบบนี้จะเปิดหม่งแน่นอนนะดีมาเลียเปิดลูกนี้ยังติดบล็อกโจโชคิมิกอยู่ โอ้ยโชคดีไปให้กองหน้าเขาวิ่งหน้าตั้งมาแล้วนะตัวสูงนะ มิคาเอลฮะจะเป็นคนทุ่มพยายามปิดตัวให้อยู่โอ้แย่แล้วครับแบบนี้โอ้ยอย่าเปิดไม่เหลือครับลูกนี้ได้แต่ยืนมองฮะ ไม้ไม่ยองได้แต่ยืนมองจริงๆให้ลูกนี้ อือหือเจอโอ้โห เจอคนนี้อีกนะต่างหากนะฟาร์มฮอสนะ ถึงกับร้องนะสายหม่งจริงนะคนนี้นะ ก็เรียบร้อยไปให้เจอสายเปิดมง ก็ถึงกับร้องฮะไม่มีอะไรพูดนะ โอเคเริ่มกันใหม่มาอยู่ที่บูโน่แฟนเดส คูคูเรย่า บูโน่แฟนเดสเห็นช่องแทงลูกนี้ให้ มาทิอุสดูเนสแหมจะตบ cut back หน่อยไม่ได้ฮะแล้วเป็นเกมโต้กลับด้วย ปึ๊บยกข้ามฟากมาเปิดมงอีกแน่นอนนะดูทรงแล้วเราต้องปิดให้อยู่ฮะ ต้องปิดให้อยู่โอ้โหคล่องคล่อง โอ้ยร้องครับแบบนี้ โจชัวคิมิกตัดได้ฮะ ช่วงท้ายเกมสงสัยแรงแล้วเริ่มหมดนะ อืมโอเคมงช่วงสวยเควินเดอบอยแหมติดลูกนี้อีกแล้ว โอ้ยโครซิตอีกต่างหากครับเปิดมงแน่ๆมาฮะลูกนี้ ยกมาลูกนี้โชคดีไดโยกโน่ครับมงทิ้งมาได้เตะทิ้งเลยครับไม่เอาอะไรแล้วฮะ บอลอยู่ที่บูโน่แฟนเดสย้ายเข้ากลางมาติดเอเดนอาซาฮะ พยายามปิดไว้ฮะไม่อยากให้เปิดนะเปิดพอแล้วอย่าเปิดอีกเลยฮะ ปิดไว้โอ้ยเอาไม่อยู่ยกอีกทีลูกนี้โอ้ยแทบร้องนะเท้ากรอบลูกนี้ร้องไห้เลยนะ โอเคฮะก็จบเกมไปนะทีมเราก็เฉือนชนะไปได้นะสองประตูต่อหนึ่ง โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับแผนในสไตล์ Quick Counter โค้ชโจเซ่มูรินโญ่ที่มาด้วยระบบ สี่ สาม สาม Basic นะก็รูปแบบเกมนะก็จะไล่ pressing แดนบนนะหมายถึงว่าถ้าบอลอยู่ในคู่ต่อสู้เนี่ยเราก็จะไล่ pressing เลยแต่ว่าถ้าบอลอยู่ในแดนเราเนี่ย เราจะใช้เป็นการดักบอลแทนนะ ในส่วนเกมรุกฮะก็พยายามทำที่หนึ่ง สองนะออกริมเส้นตบ cut back หรือว่าทำที่หนึ่ง สองตรงกลางก็ได้แล้วแต่ความถนัดเลยนะก็ลองไปปรับใช้กันดูนะเผื่อจะขึ้น ดี หนึ่ง กับเขาบ้างนะก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ